สวัสดีครับ พี่น้อง ที่ปลูกผักบุ้งผักบัวละพามื้อนี้บ่ได้ไปงาน ฝนตกหลาย หยุดงานได้มื้อนี้ เฮ็ดงานก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได เลยทำงานอยู่บ้านปอกคอกแคกๆปลูกผักปลูกหญ้า เอาไว้กิน พริกปลูกเขือไปจังซั่นแหละเฒ่าแล้ว
โหระพากับผักบุ้ง
ปลูกเห็ดเป็นแถวเป็นแถวมันออกมาสิได้งาม เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ยมันโตก่อน 5-6 มื้อมันก็แตกแล้วได้โพโวนะ เฮ็ดหัวอ้อมไว้เนี่ย เดี๋ยวหมามันมาทำลาย บ่ได้กินต้องเฮ็ดหัว หมามานอน อันนี้ขี้ไม้เด้พี่น้องขี้เลื่อย ขี้เลื่อยทานนะเอามาใส่ให้มันเป็นฝุ่น ปกหนาวมันไว้ ใส่หนาๆสักหน่อย เกิดมามันจะได้สวย เก็บคู่ไปเลย
ก็ทำคู่ให้มันเลยเนาะมาทำคู่จะได้เหรอ
ให้กับบ่น้อง
เฮ็ดสวนผักพี่น้องเอ้ย ผลว่างแล้วก็เฮ็ดสวนผักมื้อนี้นะฉันก็บ่ได้ ก็ปลูกหลายมื้อแล้ว บ่ว่างจักมื้อ โอ้ยสั่นไปเนาะ เอาฟางมัดเอาว่านี่ไหมถ้าบ่เอาฟางมัด มันแตกมันบางจักหน่อยเขาก็เลยฟางมัด
เอาฟัง
มัดก่อนมันแล้ว มัดตันหมาพี่น้องเอ้ย อีกล้วยมันเข้าไปนอนอยู่นี่นี่ เอาแล้วเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี้ปุ้ยเห็ดสวนน้อยนี่ก็ปุ๊กก็ลุกอยู่ นั่งข้างนี่พี่น้องยังบ่แล้ว แล้วแต่ข้างนั่นยังข้างนี่บัดนี้นั่น สี่ด้าน ต้องมัด ถ้าบ่มัดบ่ได้อีกล้วยอีน้ำตาลมันเข้ามานอน แล้วสิบ่ได้กินจะน้อย
เอ้ยสมาเฮ็ดคือคอกหมูแท้ล่ะ
ตันอีกล้วยนั่นแหละ
ปล่อยหมูน้อยลงซะบ่น่ะ
ได้เลย สบาย
พอดีคักเลย มาเฮ็ดหยังอยู่นี่อีกล่ะบาดนี้
สิปลูกอันเลิศนี่ ว่าสิปลูกผักบงอีกยังบ่เบิดเม็ดมันยัง
สิมาปลูกผักบุ้งไว้อยู่นี่อีก
ดินมันว่างเลย ใส่กับหอมพอนี่นะ
หมากมะระก็กำลังใหญ่พี่น้องจ๋าให้น้องหลาสิพาไปเบิ่งเด้อ นี่จ้ะพี่น้องลูกนี่ กำลังใหญ่พุ่น นี่แหม นี่ เดี๋ยวถ่าอีกจักหน่อยนะจ้ะ 2-3 มื้อมันสิใหญ่บ่พ่อ
2-3 มื้อก็โตแล้ว
เนาะ นี่ลูกนี่
ดูเอา
ผักบุ้งเจ้าคือตรงหน่อยแท้ล่ะ
โอ้นี่ก็กินเท่าใดแล้วนี่ เต็มหมดแล้วลูก ตัวน้อยก็กินบ่ไหวแล้ว เนี่ย ปลูกใส่เบิดให้มันได้กิน อย่างละเล็กละน้อยผักบุ้ง
เติมฝุ่นบ่พอบาดนี้
ขี้เลื่อยใส่เพื่อใส่ฝุ่นกบไว้ บ่ให้มันดินแน่นพี่น้อง ขี้เลื่อยใส่ มันจะได้เป็นฝุ่นยังไงนี่เห็นไหมมันสวยเลย พ่อ เดี๋ยวแมลงพ่อตัดปลูกใหม่มั้ง ปลูกใส่ตรงนั้น เฮ็ดกล่องถั่วด้วย ถั่วตัวนี้ที่เป็นหมากแล้วนี่ ต้องเฮ็ดข้างให้เพิ่น ตัวนี้มันสิเบิดแล้วอันนี้ เอาตัวนี้กินต่อแล้วก็เลือทิ้ง
ถัดจากเครือหมากถั่วก็สิเป็นหมากบวบเด้อจ้ะพี่น้องนี่นะ พ่อเพิ่นปลูกไว้ อันนี้สิติดคลองจักหน่อย ปีนไปหยังล่ะพ่อใหญ่
เอาเครือหมากบวบลงเด้อ โอ้ พี่น้อง มันสิไปพี้ เอาบ่ได้เด้อ พี่ ให้มันมาใกล้ๆ เฮากินง่ายตัว โอ้
ปาดโธ่
เครือนี้
เครือบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ มันอวบ เอาไปพุ้น มันเป็นอยู่ข้างมัน
เบิดแล้วบ่
เป็นลำๆ อยู่
ถ้ามันขึ้นต้นไม้มันสิเอายากนะจ๊ะพี่น้อง ก็สิขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นหมากเป็นหยังเฮาก็สิเอาบ่ได้
เอ้ย ตัวนี้หักเลย เอามันไปพี้ เต็งกันอยู่เนี่ย ทับกันอยู่ เฮ็ด
เอาลงมา บาดนี้ลงมา เฮ็ดข้างให้บักถั่วด้วยจ้ะพี่น้อง จักหน่อยก็สิใหญ่สิพันเสาขึ้นมาแล้ว ปักสลับไปสลับมาเด้อจ้ะ พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้สองแถวเนาะ เฮาก็ปักไขว้ไปไขว้มาเลยเด้อ แล้วไปบาดนี้
เอาเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแล้วบัดนี้ แล้วแล้วเด้อ เสร็จแล้ว สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ